สิบเอ็ด รายการ ออเดอร์แรก ยี่สิบสาม บาท ออเดอร์ที่สอง ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบสาม บาท สามสิบสาม บาท สี่สิบเจ็ด เอ้า เหี้ยมีงานเข้า ไปรับงานก่อนก็ได้วะ ไปรับงานก่อน คลิปนี้ผมจะรีวิวการวิ่ง Grab ในวันหยุด ตอนนี้เวลา สิบโมงสี่สิบหกนาที ผมจะเปิดรับงานตั้งแต่เวลานี้จนถึง สี่โมงเย็น แต่ก่อนอื่นต้องยืนยันตัวตนก่อนนะครับ ก่อนที่จะวิ่งทุกครั้งเนี่ยต้องยืนยันตัวตน แล้วก็ยืนยันผลด้านสุขภาพด้วย เดี๋ยวนะ เปิดตำแหน่งก่อน โอเค ตอนนี้ผมเปิดตำแหน่งแล้วก็เปิดรับงานแล้วนะครับ พร้อมยืนยันตัวตน คอยดูว่าจะมีงานเข้าเมื่อไหร่ <laughs> นั่งเล่นรอไปก่อน มีงานเข้าแล้วนะครับทุกคน ข้าวต้มปลาธนาคารกสิกร โอเค เดี๋ยวผมไปรับงานก่อนนะ โอ้ ออเดอร์ที่สองมาแล้ว วงเวียนเลี้ยวซ้าย เมื่อกี้เพิ่งส่งงานแรกไปงานที่สองมาละ เร็วมาก ฝนดันมาตกตอนนี้ซะด้วย กำลังวิ่งส่งงานที่สาม เมื่อกี้ส่งงานที่สามแล้ว งานที่สี่เข้ามาอีกแล้วเนี่ย ชาร์จแบตก่อนนะ แบตจะหมดแล้ว โอเค สี่เปอร์เซ็นต์ บ้าเลย ออเดอร์ที่เจ็ด ค่าส่ง ยี่สิบเจ็ด บาท เอาละ ไปไปไป เอ่อ ไม่ต้องครับผม ครับ ขอบคุณครับ ออเดอร์ที่เก้ามาแล้ว ค่าส่งเท่าไหร่วะ ค่าส่ง สามสิบหก บาท ออเดอร์ที่สิบเข้าแล้ว ค่าส่ง ยี่สิบสาม บาท รู้สึกดี ออเดอร์ที่ สิบเอ็ด มาแล้วครับผม ค่าส่ง สามสิบเจ็ด บาท คาเฟ่เมซอน โรงพยาบาล ไปไปไป ตอนนี้เวลา สี่โมงสามสิบ นาทีนะครับ รวมแล้ววิ่งไปประมาณ ห้า ชั่วโมง ว่าเมื่อเช้าเริ่มวิ่งตอนเกือบ สิบเอ็ด โมง จบไปที่ สิบเอ็ด ออเดอร์ครับ เดี๋ยวมาไล่ให้ดูว่ามีรายการแล้วก็มีค่าตอบแทนเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวนะ สิบเอ็ด รายการ ออเดอร์แรก ยี่สิบสาม บาท ออเดอร์ที่สอง ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบสาม บาท สามสิบสาม บาท สี่สิบเจ็ด เอ้า เหี้ยมีงานเข้า ไปรับงานก่อนก็ได้วะ ไปรับงานก่อน ครับผม ครับ เข้าแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สองทุ่มห้าสิบสอง โอเคครับ เมื่อเช้านี้ผมเริ่มวิ่งตอนเกือบ สิบเอ็ด โมง ถึง สี่โมงเย็น รวมประมาณ ห้า ชั่วโมง ได้ สิบเอ็ด ออเดอร์ รวมเป็นเงิน สามร้อยสิบห้า บาท และผมเปิดวิ่งต่อจนถึง สองทุ่มครึ่ง ได้มาเพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท และบวกค่าทิปอีก ยี่สิบเจ็ด บาท รวมเป็น รวมเป็น สี่ร้อยหกสิบห้า บาทครับ สรุปว่าวันนี้ได้รับ สิบห้า ออเดอร์ แบ่งเป็น Grab Food สิบเอ็ด ออเดอร์ และ Grab Bike Win อีก สี่ ออเดอร์ครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ไปพักก่อน วันหน้าถ้ามีเวลาว่างก็จะมาวิ่งอีก เดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าจะได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ โอเคครับ สวัสดีครับ